สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ตอนนี้พี่น้อยกลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะหลังจากที่ไปเที่ยว2 อาทิตย์ กลับมาถึงบ้านพี่น้อยก็ฟ้าวแล่นเข้าสวนผักพี่น้องเอ้ย ผักพี่น้อยจิเกือบมันจิบ่รอด ผักในตู้ไหมในตู้มันบ่ถืกฝน พี่น้อยสิพาเบิ่งหยังนี่ฟักทองพุ่น เห็นบ่ ฟักทองพี่น้อยลอยฟ้า ฟักทองลอยฟ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่แต่ว่ามันเป็นสีเหลืองๆ <laughs> ลอยอยู่บนฟ้าพุ่น อยู่บนไอ้ข้างไอ้ องุ่นพุ่นพี่น้องเฮ้ยเงือดไหล องุ่นกับพ่อองุ่นเด้เต็มเลยพุ่น กลับมาองุ่นพี่น้อยกับพ่อกินแล้ว พ่อสมเลยจ้ะนี่ สำหรับอื่นๆเดี๋ยวไปรอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะจะพาเบิ่ง นี่ก็จะเป็นบักอื้อบักอื้อหน่อย บักอื้อหน่อยหน่อยตะเปาะตะแปะ เบิ่งข้างนี้ อันนี้ก็นำ นี่ หน่อยหน่อย ตะเปาะตะแปะ นี่หาหมองให้อยู่ก่อน เดี๋ยวบักหอยจะมากิน นี่ เอาข้างไว้นี่ก่อน เบิ่งหนูหน่วยนี้ได้อบัดนี้ <laughs> เบิ่งบักอื้อพี่น้อยเป็น แปลกๆเด้เป็นสีเหลืองๆ เหลืองๆเขียวๆพี่น้อยก็เบิ่งบ่ออกว่าตกลงมันเป็นบักอื้อ สายพันธุ์นี้หรือว่ามัน หรือมันจั่งใดหรือมันบ่สำบาย พุ่นหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง ให้ตักมองอยู่พุ่น รอดล้มรอดตาย ไปเบิ่งอันหยังบัดนี้ข้าวโพดพี่น้อยพุ่น ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย พุ่น แต่มันสูงคักสูงแน่แต่ว่าข้าวโพดพันธุ์นี่หยัง จะมันสูงคักแท้ ว่ามันต้นอ้อย เบิ่งอันในตู้ก่อนพี่น้อง อันผักอันนี้ ผักแพรวพี่น้อย ผักแพรวพี่น้อยเกือบตาย เห็นบ่ พี่น้อยหดน้ำให้แล้วรู้สึกว่าสิ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอยู่จักหน่อยหนึ่ง แห้งจนว่า คันอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งเห็นว่าผักแพรวพี่น้อย ตายขอรอพี่น้องเอ้ย คันอยู่ต่อเนาะ นี่ยังว่าไปแค่2 อาทิตย์แต่ว่าตอนไปพี่น้อยลืมเอาออกไปบ้านไปไว้ข้างนอกกันนะ กะบ้านคันอยู่ข้างนอกก็สิฝนตกก็สินางก็สิ โอเคนะ ลืมพี่น้องลืมคักลืมแหน่ เบิ่งบักถั่วพูเด้อ นี่บักถั่วพูพี่น้อยสิได้กินแล้วเด้อจ้ะ บักถั่วพู อุ้ยภูมิใจหลายเด้อ หน่วยหนึ่ง กำลังติดหน่วยน้อยๆ โอ้ย ชื่นอกชื่นใจกลับมาเห็นบักถั่วพูพี่น้อยมันบ่ตาย พี่น้อยก็ว่านั่นโอ้ยบ่ได้โดนน้ำโดนฝนโดนหยังรอดบ่น้อซั่นดอก นางรอดให้อยู่จ้ะ นางบ่ตาย ดีใจหลาย ผักปลัง ผักปลังนี่ก็ทนทานคือกันจ้ะ ก็บ่ตาย นางก็อยู่ สำหรับผักอื่นๆก็ บ่ค่อยงามแล้วล่ะจ้ะ ที่มีงามก็สิมีผักอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ผักแว่นแก้วเด้อพุ่น พี่น้อยรดน้ำให้แล้วมันล้มระเนระนาดพุ่น ผักแว่นแก้ว ผักแว่นแก้วแซ่บหลาย กินบ่ทัน ไปเบิ่งบักพริกก่อน พาไปเบิ่งบักพริก อันนี้ก็พ่ออันนี้เด้นี่พุ่นน่ะ ภูข้าวตองก็พ่อภูข้าวตองพี่น้องเอ้ย พุ่นบักพริกพี่น้อย พริกก็งามเขียว กำลังติดนั่นหน่วย ติดหน่วยติดดอกออกมาหลาย ยังบ่ใหญ่คือจั่งอัน บ้านอื่นเขาดอกแต่ว่า นางก็โอเคอยู่จ้ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เบิ่งฝั่งนี้ ติดหน่วย ซ้ำนี้ กำลังเป็นตะกินอยู่ซ้ำนี่ กำลังเผ็ดดีๆนี่แหละ แล้วก็ติดดอกออกมาก็หลายๆเด้ นี่จ้ะ พี่น้อยอันหันไปเห็นต้นข้าวโพดพี่น้อยก็อยากหัวข้าวโพดพี่น้อย ออกดอกแล้วเด้ ยังบ่เห็นฝักเขาเลย ออกดอก ตอนพี่น้อยจะไปเที่ยวยังบ่เห็นดอก กลับมาจากเที่ยวนางออกดอก แต่นางยังบ่เห็นไอ้ออกฝักยังบ่เห็นฝักนาง แต่ว่าต้นนางนี่ว่าสูงคักพุ่น บ่แม่นสิบอกสองคนต่อกันเพิ่นจั่งสิไปถึงยอดมันติ พี่น้อยว่า เห็นบ่ ยังบ่เห็นฝักมัน มันสิเป็นฝักให้พี่น้อยบ่นี่ อันนี้ก็นั่นฟักทองก็ พันขึ้นมาเพิ่น ฟ้าวใหญ่ฟ้าวติดหน่วยติดหยังเด้อมันสิหนาวแล้วเด้มันสิบ่ได้กินเด้ลูกเอ้ย อีกบ่กี่เดือนมันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้ จะมาพากันมาลอมปอมแปม เล่นๆหัวๆเด้อลูกเอ้ยบ่แม่นแนวเล่นเด้นี่ ฟ้าวใหญ่เด้อ ฮะ บักองุ่นกับพ่อบักองุ่นเด้ องุ่นก็ดกดกเริ่มจิหน่วยไอ้เขียวหน่วยแก่แล้วเด้ คันหน่วยแก่ๆเขามันก็สิเป็นสีม่วงแล้วนี่เริ่มออกสีม่วงๆแล้วนะ เป็นสีนี่แสดงว่าเริ่มแก่ ต้นไอ้ บัวหิมะก็สูงออกสูงออกพี่น้อง บัวหิมะเด้นี่ พี่น้อยก็บ่นึกว่ามันจะต้นใหญ่ต้นยาวปานนี้เนาะ ตอนเอามาปลูกก็ได้ โอ้นางก็ต้นใหญ่แล้วล่ะ แล้วรอให้นางลงหัวซะก่อน ให้นางลงหัวแล้วสิมาถอนออกเนาะถอนแล้วก็เก็บหัวนางเอาไว้จะปลูก ปีหน้าปีหลัง นี่ละจ้ะ พืชผักพี่น้อยหลังจากที่พี่น้อยบ่อยู่2 อาทิตย์ กลับมานางก็ อดทนให้อยู่ ถือว่าสู้ชีวิตอยู่ค่ะ พี่น้อยไปเที่ยวพี่น้อยก็เป็นห่วงเป็นห่วงผักคิดนำออมล้อมออมล้อม ผักชะอม ผักชะอมพี่น้อยนอนแล้ว นอนแล้วก็นอนลูกเอ้ยนอนซะบ่ปลุกดอกนอนซะ ผักชะอมแล้วก็ ต้นใบชะพลู เนี่ยใบชะพลู ใบชะพลูกำลังไงเขียวออก หน้าหนาวก็ยกเข้าบ้านเลยเด้อทีนี้ แต่เนาะอัปเดตพืชผักหลังจาก2 อาทิตย์บ่ได้มาเห็น บ่ได้พ้อกัน จ้ะ ผักผู้ใดเป็นจั่งใดแน่เนาะผู้ใดก็สิได้กินบักพริกบักหยังแล้วเนาะ บักพริกบักผักพี่น้อยมันบ่ค่อยนั่นปานใดมันสิช้าจักหน่อยบักพริกพี่น้อยนะ ก็คิดว่าสิได้กินทันหนาว ลุ้นกันต่อไปจ้ะ โอเคจ้ะแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่มาติดตามกัน เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้ะ